สวัสดีเพื่อนๆชาวไอทีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการ Bypass TPM SecureBoot Storage RAM แล้วก็ CPU นะครับผม ด้วยไฟล์ AutoUnattend.xml นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นนะครับผม อาจจะเคยเห็นมาบ้างแล้ววิธีการ Bypass คือต้องใช้พวกไฟล์ Registry หรือว่าปรับแต่งไฟล์ลบนู่นนี่นั่นนะครับผม อันนี้ไม่ต้องนะครับผม เป็นไฟล์เดิมๆไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพียงแต่แค่เพิ่ม ไฟล์นี้นะครับเข้าไป ไฟล์นี้ชื่อก็คือเป็น auto นะครับผม มันจะเขียนไฟล์ registry ให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ้าเกิดไม่ใช้ไฟล์นี้หรือว่าถ้าไม่ bypass นะครับผม ของเพื่อนๆคอมอาจจะสเปคต่ำนะครับผม ก็คือจะเจอข้อความ error ประมาณนี้ว่าใช้งานติดตั้งไปต่อไม่ได้นะ อะไรประมาณนี้ ซึ่ง เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขของ Windows 11 ก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้วันนี้ผม จะขอ test ใน VMware นะครับผมเพื่อให้เห็นภาพที่สุดก็คือ จะปิดในส่วนของ DirectX ปิด Storage นะครับผมจะกำหนด Storage แค่ 60 ซึ่งอันที่จริงก็คือ 64 ส่วน TPM ก็คือจะปิดไว้เหมือนกันนะครับผมเพื่อให้เห็นภาพที่สุด ของเพื่อนสามารถโหลดไฟล์หรือว่าโหลดโปรแกรมเหล่านี้มาเช็คได้นะครับผม โปรแกรมแรกก็คือเป็น Why Not 11 นะครับ โปรแกรมที่ 2 ก็คือ Ready Sun Valley อันนี้ข่าวดีก็คือเราสามารถไปดาวน์โหลดใน Microsoft Store ได้แล้วนะครับผม เป็นโปรแกรมนี้ ไฟล์หรือว่าโปรแกรมที่ใช้นะครับผมก็จะมี 1 โปรแกรม Notepad++ นะครับผม เข้าไปดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งตามปกตินี่แหละนะครับเพื่อที่จะมาแก้ไขในส่วนของ AutoUnattend.xml นะครับผมเนื่องจากมันเป็นไฟล์ XML ก็คือต้องใช้พวก โปรแกรมนี้แหละนะครับในการแก้ไข วิธีการทำนะครับ วิธีการทำ USB Bootable นะครับผมให้เป็น Dual Boot ซึ่งรองรับทั้ง UEFI แล้วก็ Legacy เนี่ย เพื่อสามารถเข้าไปดูในคลิปย้อนหลังนะครับ ในคลิปย้อนหลังก็คือคลิปนี้ แล้วก็ วิธีการทำนะครับผมจะแบ่งออกเป็น 2 ขั้นตอนก็คือ 1สำหรับ USB ที่เคยทำไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ 2สำหรับ USB ที่ไม่เคยทำครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์นี้กับไฟล์นี้นะครับผมด้วยการเปิดลิงก์นะครับ เปิดลิงก์ใน Google Chrome นะครับ แนะนำให้ใช้เป็น Google Chrome นะครับผมเนื่องจาก Edge เนี่ย อีตอนเซฟเนี่ย มันไม่เด้งหน้าต่างว่าจะให้เลือกเซฟที่ไหนนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมานะครับ ก็ให้มาที่ปุ่มดาวน์โหลดเนี่ย เลือกที่จัดเก็บนะครับผมไฟล์แรก AutoUnattend.xml เนี่ย ให้มา เซฟในหน้าหลักของ USB Flash Drive ที่เราทำบูตไว้แล้วนะครับผม ด้วยการนะครับ เปลี่ยนชื่อไฟล์นะครับ ใส่เครื่องหมายฟันหนูนะครับ ตามท้ายด้วยฟันหนูประมาณนี้ AutoUnattend.xml นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมายฟันหนูประมาณนี้แล้วก็เซฟประมาณนี้นะครับผมอันนี้เนื่องจากของผมเคยเซฟไว้แล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยเซฟไม่ได้ ไฟล์ที่2นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็คือให้ไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิม เลือกเซฟนะครับ เซฟในโฟลเดอร์ที่เขียนว่า source เนี่ย ใส่ชื่อไฟล์นะครับผมเป็น EI.cfg ฟันหนูนะครับผมเลือกเซฟ พอผมเซฟไม่ได้เนื่องจากมีการเขียน read only แล้วก็เคยเซฟไว้แล้วนะครับผมประมาณนี้สำหรับคนที่ มี USB Flash Drive มาแล้วนะครับผม ส่วน คนที่ไม่เคยทำนะครับผมเพิ่งมาดูครั้งแรกเนี่ย ก็คือให้ไปดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดจากลิงก์เนี้ยที่ผมวางไว้เนี่ย ดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะได้ไฟล์นี้นะครับผม ไฟล์นี้ให้เรา Copy นะครับ Copy ไฟล์เนี้ยออกมาข้างนอกนะครับผมวางไว้สักที่หนึ่งนะครับ เอาตัวนี้ออก วางไว้ข้างนอกสักที่หนึ่งนะครับผมเปิดขึ้นมา เลือก USB Flash Drive ที่เราต้องการจะทำเป็น USB boot นะครับผมเลือกให้ถูกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะล้างนะครับผม ข้อมูลในนั้นจะหายหมดเลือกไฟล์ ISO นะครับผมไฟล์ ISO ที่โหลดมาก็คือตัวเนี้ย จากนั้นก็กด create นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนประมาณว่าข้อมูลจะหายนะชัวร์หรือเปล่านะครับผมตอบ yes ทีนี้ก็รอนะครับผม ซึ่งระหว่างรอเนี่ย ผมไม่ขอรอแล้วกันนะครับผม เนื่องจากเดี๋ยวกลัวว่าคลิปวิดีโอมันจะยาวเกินไปนะครับผมขอปิดไปเลย จากนั้นเมื่อทำเสร็จนะครับ เมื่อทำเสร็จเราก็สามารถเอาแฟลชไดรฟ์ตัวนั้นนะ ไปบูตได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะขอ test ให้ดูเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวขออธิบายตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ ข้อแตกต่างของ2ไฟล์นะครับผม2ไฟล์ก็คือ ไฟล์ที่เป็น unattend นะครับ ไฟล์นี้นะครับผม ไฟล์นี้ก็คือถ้าเกิดสมมติ เราจะ กำหนดไปเลยว่าให้ลงเป็น Windows 10 Pro นะครับผมให้ใช้เฉพาะไฟล์นี้ไฟล์เดียวนะครับ แล้วก็ใส่คีย์ จะเป็นคีย์ Pro ก็ได้คีย์ Home ก็ได้คือกำหนดตรงๆไปเลยนะครับผม เพื่อที่ว่า ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่ว่า Edition อื่นๆจะไม่โผล่มาเหมือนอย่างนี้นะครับผมข้อแตกต่างของ2ไฟล์ก็คือ ไฟล์ Auto Unattend สามารถกำหนดได้ว่าจะให้ลง Windows Edition ไหนนะครับ คือ Edition อื่นๆจะไม่โผล่มาเหมือน ไฟล์ EFI ไม่ใช่ EFI ครับ ไฟล์ EI.cfg นะครับผม2ไฟล์จะแตกต่างกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอบูตให้ดูแล้วกันนะครับ ระหว่างไฟล์ อันนี้เป็นไฟล์ auto unattend.xml นะครับผม ส่วนอันนี้เป็น ei.cfg เดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็น auto ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะ test ให้ดู เดี๋ยวระหว่างบูตเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนลองสังเกตดูนะครับ เดี๋ยวมันจะมีหน้าต่าง DOS เป็นหน้าต่าง command prompt เป็น batch file นะครับ เด้งขึ้นมาฟุบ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  เพื่อเขียนไฟล์ให้เราอัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับเมื่อสักครู่เดี๋ยวมันจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาแป๊บๆนะครับ เขียนเป็นไฟล์ Registry ให้เราอัตโนมัติ แล้วก็จะเห็นว่า ถ้าเราใส่คีย์นะครับ ใส่คีย์ลงไปคือกำหนดไปเลยว่า ขอเป็น Pro อย่างเดียวนะครับผมมันก็จะโผล่ขึ้นมาแค่ Pro อย่างเดียวประมาณนี้นะครับ ส่วนคีย์นะครับ คีย์เดี๋ยวผมก็จะแจกลิงก์เหมือนกัน เป็นประมาณนี้ เสร็จแล้วเราสามารถกด next นะครับ กด next กด accept กด next accept อีกรอบหนึ่งกด next นะครับ ก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะติดตั้งได้เลยนะครับผม ทีนี้เรามาดูไฟล์ที่ 2 ไฟล์ที่ 2 ก็คือเราใช้แค่ EFI นะครับ เนื่องจากไอตัว Auto Unattend เนี่ย เราไม่ได้ใช้คีย์นะครับผม หรือตอนที่เพื่อนโหลดไปเนี่ย ถ้าเกิดจะใช้คีย์นะครับ ให้ลบบรรทัดนี้ออก อันนี้ลบไม่ได้เนื่องจากมันไฟล์เป็นอ่านอย่างเดียวเดี๋ยวสิ คือถ้าเพื่อนๆจะใช้เป็นโปรอย่างเดียวนะครับ ก็คือให้ลบบรรทัดนี้ออก จะใช้โปรอย่างเดียว Home อย่างเดียว หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะใส่คีย์ให้ลบ2บรรทัดนี้ออกนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้เนี่ย ในกรณีที่เราไม่ลบแล้วก็ใช้ไฟล์ EI.cfg เนี่ย เดี๋ยวผมจะบูตให้ดูเดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ย เดี๋ยวจะบอกวิธีข้ามนะครับ ข้ามขั้นตอนการสร้าง user password ซึ่งหลายๆคนก็คือจะติดปัญหานะครับผม เนื่องจาก Windows บาง build เนี่ย อย่างถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น Home Single Language นะครับ คือถ้าเกิดเราไม่ได้ต่อเน็ตนะครับผม มันไม่ยอมให้ไปต่อเดี๋ยวผม ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอถอดเน็ตออกแล้วกัน เพื่อเห็นภาพนะครับ เดี๋ยวในระหว่างติดตั้งนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพอสวิดีโอไว้ก่อนเนื่องจากคลิปวิดีโอมันเริ่มจะยาวแล้วครับ 12 นาทีกว่าแล้ว เดี๋ยวรอดูท้ายคลิปนะครับ ท้ายคลิปเดี๋ยวจะ แนะนำวิธีการ Bypass ในส่วนของการสร้าง user password นะครับ ในกรณีของ Windows ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือ Windows 10 Home Single Language นะครับ ถ้าเกิด ไม่มีเน็ตนะครับ โดยปกติ ที่เพื่อนๆน่าจะเคยเจอนะครับผมมันจะไม่ยอมให้ข้ามนะครับ ให้ข้ามในส่วนของการสร้าง password วิธีการแก้ไขเบื้องต้นก็คือให้ต่อเน็ตนะครับ ต่อเน็ตแล้วก็พอข้ามในส่วนนั้นได้ก็คือให้ถอดเน็ตหรือปิดเน็ต มีอีก หนึ่งเทคนิคนะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือในส่วนเนี้ยถ้าเพื่อนคิดว่า เอ๊ะมันหมุนนานไปหรือเปล่านะครับ ค้างหรือเปล่านะครับ ให้กด Shift บวก F10 นะครับผมแล้วก็พิมพ์คำว่า Task Manager แล้วก็ให้ไปดูในส่วนของ ไม่ทันซะแล้ว เอาใหม่อีกรอบนะครับผมให้เพื่อนกด Shift บวก F10 นะครับ เอาอย่างไร ไม่ทันนะครับผมเนื่องจากไม่ค้าง คือโดยปกติถ้าเกิดคิดว่ามันค้างนะครับผมให้กด Shift บวก F10 จะเด้งหน้าต่าง command prompt ขึ้นมาประมาณนี้ แล้วก็พิมพ์ Task Manager นะครับเพื่อที่จะดูว่ามันค้างหรือเปล่านะครับผม มาดูใน
To set up your device using a screen reader, turn on Narrator by pressing Windows plus Control plus Enter. For more accessibility features, press Windows plus U, or select the accessibility icon in the bottom corner.
งั้นข้ามมาหน้านี้เลยแล้วกันนะครับผม หน้านี้ที่บอกว่าเราไม่สามารถ Bypass ได้นะครับผม เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเราจะมีวิธี Bypass ได้ยังไง อันดับแรกให้เลือกประเทศนะครับ เลือกเป็นไทยแลนด์นะครับ ภาษาคีย์บอร์ดเป็น US ภาษาที่ 2 เลือกเป็นไทย เกตมณีเนี่ยครับผมที่บอกว่าหน้านี้ที่ข้ามไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีข้ามกันนะครับ ในกรณีที่เราไม่มีเน็ตเนี่ยให้เพื่อนกด Shift บวก F10 นะครับผม Shift บวก F10 แล้วก็พิมพ์คำว่า net user ใส่ชื่อที่เราต้องการนะครับผม เช่นผมตั้งชื่อเป็นอันนี้แล้วกัน ตามด้วยคำว่า slash แล้วก็ add นะครับผมกด enter เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า net local group administrator add นะครับผมอ๋อเดี๋ยวนะ administrator แล้วก็ใส่ user ที่เราสร้างเมื่อสักครู่กดคำว่า add นะครับ เสร็จแล้วให้พิมพ์ shutdown นะครับผม /r/t 20 กด enter แล้วก็พิมพ์คำว่า oobe ms oobe กด enter นะครับ หน้านี้มันจะ error นะครับผมไม่กดโอเคไป เสร็จแล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับ ทั้งหมดนะครับผมก็น่าจะมีประมาณนี้ สำหรับเพื่อนๆที่ฟังไม่ทันนะครับผม คิดว่าน่าจะงงกันบ้างละนะครับเพราะว่า ต้องอธิบายโน่นนี่นั่นนะครับผม สามารถสอบถามได้นะครับผมใต้คอมเมนต์ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ